update คดีฉ้อโกงหุ้น Stark นะครับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับวันนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างมาฟังกันดูครับคดีทุจริตของหุ้น Stark นะครับซึ่งมีความเสียหายเกือบเกือบ หมื่นห้าพัน ล้านนะครับวันนี้ทาง ดี เอส ไอ ก็ได้มีการแถลงข่าวความคืบหน้านะครับตอนนี้เนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยก็จะมีฟ้องทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ด ท่านนะครับแต่แน่นอนว่าจำเลยคนแรกเนี่ยก็คือ ซี อี โอ นะครับคุณชนินทร์เย็นสุดใจซึ่งตอนนี้หนีอยู่สุดล่านะครับมีการถูกอายัดทรัพย์ไปแล้วประมาณสามร้อยห้าสิบล้านแล้วก็ยังมีที่ดินอีก สิบเอ็ด แปลงและรถยนต์อีก สี่ คันซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้รวมอยู่ในสามร้อยห้าสิบ ล้านเมื่อสักครู่นี้นะครับหลักฐานในการที่จะเอาผิดเนี่ยไม่น่ายากนะครับไม่งั้นเขาก็คงจะไม่หนีนะครับแต่มีประเด็นที่อีกหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วบริษัทสอบบัญชีหรือผู้สอบบัญชีเนี่ยจะไม่โดนอะไรบ้างเลยเหรอตอนนี้ทาง ดี เอส ไอ นะครับก็มีการรอผลการสอบสวนของทางสภาบัญชีนะครับกับบริษัท Deloitte นะซึ่งก็ถ้าถามความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ย Deloitte น่าจะได้รับบทลงโทษอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบริษัทหรือตัวผู้สอบบัญชีเองก็ตามนะครับเพราะถึงแม้ว่าจะมีการเขียนบริบทเอาไว้ว่าทางผู้สอบบัญชีเนี่ยจะ ตรวจสอบจากเอกสารหลักฐานใดๆเท่าที่เราสามารถที่จะตรวจสอบได้แล้วเนี่ยหากมีการปกปิดที่แบบไม่สามารถที่จะขุดคุยออกมาได้จริงๆนะครับก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาได้นะครับประโยคอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับที่จริงมันก็เอาไว้ป้องกันตัวทางผู้สอบบัญชีเนาะก็เข้าใจได้นะครับในแง่ของความเป็นจริงว่ามันคงเป็นไปได้ยากที่ทางทีมผู้สอบบัญชีเนี่ยเขาจะเข้าไป ตรวจสอบได้ทุกสิ่งอย่างอย่างบริษัทที่มันจะต้องนับสต็อกอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องยากมากๆนะครับกับการที่จะเข้าไปนับสต็อกให้มันถูกต้องได้จริงอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเนาะฉะนั้นในฝ้าของผู้สอบบัญชีเนี่ยอันนี้เราก็เห็นใจและเข้าใจในในเนื้องานนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเนื่องจากความเสียหายตรงนี้มันเยอะนะครับดังนั้นเราก็ไม่อาจจะเพิกเฉยไปได้ว่าแล้วได้ลงไปตรวจสอบตรงนั้นเนี่ยละเอียดรอบคอบสมกับที่ได้รับค่าสอบบัญชีไปด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะต้องมาลองติดตามกันดูเพราะในอดีตนะครับก็เคยมีบริษัทผู้สอบบัญชีชื่อ Arthur Andersen นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นกรณีที่ฉาวโฉ่ไปทั่วโลกเลยนะครับก็คือปกปิดหลักฐานนะครับของกรณีฉาวของบริษัท Enron นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้สุดท้ายเนี่ยถูกยึดใบอนุญาตนะส่วนตัวมองว่า Deloitte เนี่ยไม่น่าจะโดนขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของความผิดในฐานะประมาทเลินเล่ออะไรหรือเปล่าก็เอาใจช่วยทุกๆท่านนะครับที่ได้รับความเสียหายนะครับก็หวังว่าเราน่าจะได้รับการชดเชยอะไรบ้างนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามนะผมว่าสุดท้ายนะครับอย่างที่เคยทำคลิปบอกไปนะการดูผู้บริหารเนี่ยก็สำคัญนะครับฉะนั้นคือถ้าเราเข้าใจในเรื่องงบการเงินนะครับแล้วก็เข้าใจในตัวธุรกิจเนี่ยเราจะพอรู้ได้ว่าสิ่งที่เขามาเล่าใน Opportunity Day เนี่ยมันเป็นแค่สตอรี่ที่จะขายฝันเราหรือเปล่าหรือว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นจริงนะครับก็ยังไงเอาใจช่วยทุกคนนะครับ